คุณโกโก้ จุดจุดจุดขนมปังอะไรกันนะอืมคุณโกโก้จุดจุดจุดขนมปัง ตอนไหนหนาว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 ผมหายใจก็ไม่ออกหรือเวลาโดนพัดลมตอนกลางคืน เวลาหนาวหนาวหายใจไม่เข้าไม่ออก อืม เวลาพัดลมพัดตรงๆเนี่ย มันไม่เข้าไม่ออกมันอัดอั้นเนาะ อย่างนี้ก็ต้อง หนามยอกน้ำบ่งอะไรเงี้ย ใช่ไหมครับ แก้ด้วยการหายใจ เมื่อหายใจไม่เข้าไม่ออกก็ต้องแก้ด้วยการหายใจ ใช่นะไม่มีทางอื่นได้แก้ ลุงใช้สำนวนว่าน้ำน้ำยอกน้ำบ่ง ชัดเจนนะครับ เอาละกินอากาศเข้าไปก่อน กินอากาศเข้าไปก่อน ใส่ไปสองสามกึก แล้วก็สูด อากาศเข้าไป ทางจมูก แล้วกลั้นนานๆ เสร็จแล้วก็ก้ม มือสองข้างจะปล่อยเป็นอิสระ กดหน้าท้องกดแบบโกยๆนะครับ กดเข้าไปโยกตัวใส่ด้วยแบบนี้ กดเข้าไปโยกตัวใส่เข้าไปเอามันแน่นอึกประมาณสามวินาทียืดตัวทีนี้สาวใหญ่เลยมองขึ้นไปดาดฟ้าด้วยนะครับหลังคาบ้านสายหน้าซ้ายขวา ท่านี้ลุงจะเรียกว่าท่า supercharge นะครับแอนไปแอนมา บิดตัวซ้ายขวาขวาซ้าย อ๋อเหมือนบิดขี้เกียจตอนตื่นเช้านะ เป็นที่นอนอ่ะ แบบเดียวกันเลยบิดให้มันเต็มร้อยห้าสิบไปเลย สุดท้ายอะไรจะเกิดขึ้นเฮ้ย มันหายใจได้โล่งโจ้งได้ยังไงวะเนี่ยเฮ้ยมันได้กันแล้วกันนะ ทำไป สิ่งนี้ ไม่กินไม่ทาไม่ฉีด แต่มีประสิทธิผล จนเป็นที่ประจักษ์ ด้วยตัวเอง ในเวลาน้อยที่สุด ประหยัดและโคตระปลอดภัยเหลือเกิน นี่แหละครับ เป็น top ของ top ในการที่จะดูแลรักษา ร่างกาย ที่มันไม่ปกติ โดยการหายใจไม่ออก กลับมาเป็นปกติ เฮ้ยแล้วก็ดีกว่าปกติเหลือเกินเลยทีนี้เอา คำตอบสุดท้าย อยู่ที่คุณโกโก้จุดจุดจุดขนมปัง ชัดไหมครับ ทำไป ได้ความประการใดอย่าลืมพิมพ์ก็แก๊กก็แก๊กมาบอกลุงหน่อยเฮ้ดีจังเลยลุงประมาณนั้นแหละครับโอเคนะจบข่าวครับผม